พี่รู้ไหมครับจำนวน 25 ล้านหุ้น ฟังโชคใหม่นะ 25 ล้านหุ้น คูณที่ราคาอยู่ประมาณ127 บาท 127 บาท คูณ 25 ล้านหุ้น เป็นเงินคร่าวๆประมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับ 3,000 ล้านบาท แท่งขาว แค่นี้เองเห็นไหมแท่งขาวมันอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นมือโชคไหม แท่งขาว มันซ่อน big lot ที่มีมูลค่า 3,000 กว่าล้าน ซ่อนอยู่ในแท่งขาวตรงนี้เกิดการซื้อขายที่ 25 ล้านหุ้น วันนี้จะให้ดู big lot ที่ซ่อนอยู่ในกราฟแต่ละตัว แล้วสุดท้าย big lot ที่เข้ามาซื้อนะครับ หลังจากนั้น 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์หรือ 1 เดือนขึ้นไป ราคาหุ้นทุกตัวขึ้นสูงกว่าเก่าทุกตัวที่มี big lot เข้ามา พี่รู้ไหมครับ คนที่มีเงิน 3,000 ล้าน 5,000 ล้านที่เข้ามาซื้อหุ้นได้อะเขาต้องเป็นเซียนหุ้นและเขาจะต้องเก่งมากๆ เก่งมากๆเลยนะ คนพวกนี้เข้าทีไรก็ได้ตลอดเลย จำได้ตอนนั้นนะครับ เมื่อประมาณปลายปีมั้ง เฮียฮงที่เราเรียกว่า อะไรนะเซียนหุ้นอัจฉริยะ ขอโทษนะครับที่เอ่ยนามท่าน ท่านซื้อ IVL ที่ราคาประมาณ 20 ปลายๆมั้ง ปัจจุบันนี้40 กว่าบาทแล้วเห็นไหมครับ นั่นก็เป็น big lot ถามว่าโชคตามไหมโชคก็ตามนะ ไม่ใช่ว่าไม่ตาม ดังนั้นกำลังจะบอกว่าสัญญาณ big lot ที่เข้ามาที่มันซ่อนอยู่ในกราฟ มันอาจจะไม่ได้เป็นข่าวดงข่าวดังอะไรมากมาย แต่มันเป็นอะไรรู้ไหม มันเห็นได้โดยไม่ต้องมีข่าว เพราะมันเห็นได้จากแท่งขาวที่มันซ่อนอยู่ในแท่งซื้อขายประจำวันนั้นไง ดังนั้นนะครับ มันเพิ่งซื้อขายไปเมื่อวันที่เท่าไหร่เอง เมื่อวันที่ 27 เดือน 5 ก็แปลว่าวันพฤหัสที่ผ่านมาไงครับผม คอยดูนะพรุ่งนี้ราคาเปิดตลาดอาจจะมีบวกลบโดดๆอยู่นิดหนึ่งนะครับ ของตัว CBG หรือคาราบาว อันนี้ก็ให้บอกไว้ให้สังเกตไว้ก่อน แต่วันนี้ที่โชคจะสอนคือแท่งขาวของ volume ที่เราเรียกว่า Big Lot สำคัญนะ มันทำให้เราเข้าตามและรอจังหวะตามเขาได้ ยังไงก็มีโอกาสได้ตังค์หรือได้ตังค์เลยนะ 70-80% ให้สังเกตไว้ แล้ววันนี้จะมีตัวอย่าง Big Lot ประมาณ 3-4 แท่งให้เห็นว่าทุกครั้งที่ Big Lot มันเข้า Big Lot เข้า หรือพูดง่ายๆเจ้ามือเข้าเต็มๆโยนก้อนเข้าไปหรือนายทุนหรือผู้เล่นรายใหญ่เข้านะครับ หุ้นจะค่อนข้างดีดราคาแล้วก็วิ่งขึ้นทุกตัว นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะ ดังนั้นถ้าเราไม่เก่งก็ต้องเก่งตามผู้เล่นรายใหญ่คือเล่นตามเจ้าก็ได้อันนี้มันเป็นอะไรแล้วเป็นสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นให้เราเห็น วันนี้หัวข้อหนึ่งที่พี่ต้องจดไว้นะครับ Big Lot แท่ง Big Lot ก็คือลักแท่งขาวนะครับที่เปิดที่เป็นราคาก่อนเปิดตลาดหรือราคาปิดตลาดส่วนใหญ่แท่งขาวมาก่อนราคาเปิดตลาด ดังนั้นเป็นสัญญาณว่าเจ้ามือหรือ Big Lot เข้าหรือนายทุนใหญ่เข้าหุ้นตัวนี้ในอนาคตจะต้องอะไร ดีดราคาขึ้น เข้าใจข้อนี้ไหมเข้าใจโชคไหมเนี่ย โชคพยายามจะสอนให้พี่ละเอียดที่สุดเลยนะครับผม พี่ครับ สนใจ Big Lot กับโชคหน่อยนะเพราะ Big Lot ทำเงินจริงๆ ได้ไหมครับ Big Lot โอเคไหม เมตตาตอบโชคหน่อย วันนี้โชคเตรียมแท่ง Big Lot จริงๆโชคไม่ได้เตรียม โชคกำลังจะบอกว่าอะไรรู้ไหม จริงๆอ่ะโชคจะอะไรรู้ไหมครับโชคถอดเซ็ตร้อยมาทั้งหมด ดังนั้นตอนนี้นะครับรายการเซ็ตร้อยคราวก่อนนั้นโชคถอดตั้งแต่หมวดอะไรนะครับ A กับ B ใช่ไหมครับในอักษรของ A B ไล่เรียงไป วันนี้โชคขึ้นในเรื่อง C แล้ว เห็นไหมโชคก็จะเรียงนะครับ C นะครับ C ไม่ว่าจะเป็น Centel อะไรก็แล้วแต่นะครับโชคก็จะเริ่มเรียงหมวด C ดังนั้นในเซ็ตร้อยอ่ะทุกคนจะต้องชินตากับหุ้นเซ็ตร้อยกับโชคแล้วโชคก็เป็นคนไม่เลือกหุ้นข้ามหุ้นหรือเลือกเอาดีๆเอามาสอนเพื่อให้มันรู้สึกว่าหวยออกแล้วมานั่นไม่โชคจะถอดวิเคราะห์และตัวอย่างโชคจะเรียงตั้งแต่เซ็ตร้อยหมวดอักษรตัวแรกเลยตั้งแต่ A ไปถึง Z เข้าใจไหมครับในเซ็ตร้อยเลยนะดังนั้นทุกคนต้องคุ้นเคยกับเซ็ตร้อยเซ็ตร้อยเป็นศูนย์รวมเป็นหุ้นพื้นฐานและปัจจัยค่อนข้างดีที่ตลาดหลักทรัพย์เลือกขึ้นมาขึ้นกระดานร้อยตัวแรกที่ปัจจัยปันผลผลประกอบการความแข็งแกร่งของบริษัทถือว่าค่อนข้างดีดังนั้นมันเป็นโซนเล่นสำหรับปลอดภัยสำหรับพวกพี่ให้เลือกเล่นหุ้นในกลุ่มเซ็ตร้อยเพราะในกลุ่มเซ็ตร้อยเนี่ยหุ้นมันก็ทำกำไรได้เยอะมากถ้าเรามาเล่นเป็น run trend แล้วไม่หลงด้วยในเซ็ตร้อยมีทั้งหุ้นใหญ่หุ้นกลาง เกือบจะเล็กก็มีหุ้นวิ่งหุ้นปั่นหุ้นถือ VI ก็อยู่ในเซ็ตร้อยทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นน่ะมันเป็นสนามเรียนรู้ที่ safe และปลอดภัยที่สุดที่พี่ควรจะเรียนรู้กับโชค แล้วมันเป็นการฝึกมันเป็นสนามทรายที่ฝึกได้ทุกคน เก่งแล้วปีกกล้าขาแข็งแล้วก็ไปเล่นโต้คลื่นซะที่ไหนก็ได้แต่ตอนนี้ซ้อมในสนามทรายก่อน มันไม่มีคำว่าเจ็บ มันมีคำว่าได้มากหรือได้น้อยแต่ประสบการณ์แน่ๆได้แน่เพราะโชคจะตีแผ่ทุกอย่างอย่างแสดงว่าโฟกัสที่โชคสอน ไม่มีคำว่ายกเมฆ แต่จะเอาความจริงจากกราฟที่มันปฏิเสธไม่ได้ เอามาถอดและวิเคราะห์ให้พี่จดจำสุดท้ายเมื่อพี่จดจำกับรูปแบบมันได้ชัดเจนพี่เห็นกราฟปุ๊บพี่รู้เลยว่าครัวเนี้ยควรเข้าไม่ควรเข้า แต่สิ่งแรกที่ต้องพิจารณาก่อนว่าต้องเป็นหุ้นขาขึ้น ขาขึ้นมองจากสัญญาณอะไร sideway จุดพุเป็นเขียวใหญ่เขียวใหญ่เนี่ยจะต่อยอดเป็น pattern ไหนอีก5 pattern ที่โชคสอนไปเมื่อกี้ไงยิงขึ้นราคาไล่ราคาซึมขึ้นออกข้างย่อเตรียมขาเอ็นหรือทุบราคาร่วง นึกออกไหมแล้วพิจารณาต่อว่าไอยิงขึ้นเนี่ยมันอยู่โซนไหน ถ้าอยู่โซนล่างถ้าอยู่โซนล่างส่วนใหญ่นะครับโซนล่างโซนกลางนะครับยิงไล่ราคา ซึมขึ้น กับยิงขึ้นแล้วออกข้าง เตรียมขึ้นใหม่หรือย่อขึ้นมาแล้วเตรียมขาเอ็นขึ้นใหม่ยก low ยก high แสดงว่าโซนล่างใช้4สูตรโซนล่างจะไม่ยิงขึ้นแล้วกดราคาแล้วทุบราคาเพราะมันทุบไม่ได้เพราะมันต่ำสุดแล้วเข้าใจยังแสดงว่าโซนล่างข้อที่5ที่เรียกว่าไล่ราคาร่วงหรือทุบราคาร่วงเป็นไปไม่ได้นี่คือโซนล่างนะโซนกลาง โซนกลางได้ทั้ง5รูปแบบเลย ยิงขึ้นไปยิงขึ้นเพื่อไปตัดฐานโซนบนก็ได้ไปพักฐานโซนบนใช้โซนบนนะครับเป็นแนวต้านแทน ก็ได้ซึมขึ้นไปโซนบนก็ได้ ยิงขึ้นแล้วออกข้างแล้วเตรียมขึ้นโซนบนก็ได้ ย่อขาเอ็นขาเอ็นนะครับใช้ตั้งแต่โซนล่างฟังไว้ก่อนนะขาเอ็นเป็นเครื่องมือที่เจ้าถนัดที่สุดนะครับใช้ได้ทั้งโซนล่างโซนกลางและโซนบน เพราะบางครั้งขาเอ็นไม่ได้ต่อขาถ้าเป็นโซนบนมันทุบล่วงยาวเลยก็ได้นะแสดงว่าเราต้องรอดูสัญญาณอะไร สัญญาณโซนเป็นตัวกำหนด เอาใหม่ ฟังใหม่นะหุ้นออก sideway จุดเขียวใหญ่เป็นสัญญาณว่าหุ้นตัวนี้จะทำขึ้นแต่ทำขึ้นมาจากราคาโซนล่างก็มีรูปแบบที่สำคัญของมันทำขึ้นจากราคาโซนกลางก็มีรูปแบบและเงื่อนไขของมันทำขึ้นในราคาโซนบนก็มีเงื่อนไขเฉพาะของมันแสดงว่าการอ่านรอยเท้าเจ้าที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับราคาอยู่โซนไหนมันจะรู้เลยว่าเจ้าจะใช้วิธีการไหนเอามาเล่นกับหุ้นตัวนี้เข้าใจยังมันเป็นการกองใจเจ้าเลยว่าเจ้าจะใช้แผนอะไรมาเล่นเพราะแผนแต่ละแผนมีขีดจำกัดของโซนราคาเป็นตัวกรอบไว้ เข้าใจข้อนี้ไหมเอ่ย ใช่ครับพี่สาวพี่สุภาพร โชคกำลังจะบอกว่าแท่งขาวที่ซ่อนอยู่มันเป็น big lot ที่ซ่อนอยู่ต้องดูนะ big lot volume เยอะจริงไหมถ้า big lot volume เยอะจริงนะครับส่วนใหญ่ทุนพวกนี้เข้ามานะครับหุ้นจะขึ้นภายในอาทิตย์2อาทิตย์จะเห็นถึงความแตกต่างของหุ้นขึ้นพี่สาวตามดูตัวอย่างโชคเยอะๆนะมันจะมีตัวอย่างให้ดูเยอะมากวันนี้ในเรื่องคำว่า big lot หรือแท่งขาวที่มันซ่อนอยู่ครับผม เริ่มเห็นนะ พี่ครับไฟล์พวกเนี้ย สอนเสร็จตอนเย็นๆค่ำๆถ้าโชคเคลียร์งานได้นะครับโชคจะขึ้นให้แล้วพี่ก็ก๊อปปี้ใส่กระดาษ A4 แล้วพี่มานั่งเขียนนั่งวิเคราะห์ไปก็ด้วยก็ได้นะหรือถ้าเป็นไปได้นะครับด้วยความที่ว่าคนที่เรียนกับโชคทุกคน สามารถตามดูคลิปเก่าหรือย้อนดูได้ตลอดเวลาแม้แต่จบคอร์สเนี้ยคอร์สหุ้นคอร์สต่อไปที่โชคสอนเนื้อหาก็อัปเดตอีกพี่ก็สามารถตามเรียนและลงเรียนได้ตลอดเอาให้คุ้มพี่เพราะโชคจะดูแลพี่ทั้งชีวิตโชค บอกไว้เลยเมื่อเข้ามาเป็นพี่น้องแล้วครับต้องดูแลกันให้ดีเต็มที่จริงใจอย่าหลอกแดกกันอย่าอิจฉากันและที่สำคัญ อย่าโกงกันอ่ะ แค่นั้นพอ ดังนั้นนะครับอันนี้แค่ปล่อยผ่านก่อนนะโชคยังไม่ลงละเอียดการลงละเอียดของโชคนะครับคือการเปิดหน้าสตรีมมิ่งแล้วเข้าหุ้นวิเคราะห์หุ้นไปพร้อมกันแต่ตอนนี้หลักสูตรของโชคคือให้จำให้ได้ว่าหุ้นขาขึ้นต้องควรเล่นและในหุ้นขาขึ้นมันขึ้นด้วยปัจจัยอะไร sideway เขียวใหญ่แล้วต่อด้วย5รูปแบบและ5รูปแบบเนี้ยอยู่โซนไหนเข้าใจยัง step มันเริ่มไล่อย่างนี้นะเกริ่นไว้ก่อนเลยครั้งหน้าโชคจะมาถอดแท่งเทียนแต่ละแท่งให้ ราคาเปิดขึ้นแล้วปิดสูงเป็นเขียวเขียวเพราะอะไรอ่านอะไรได้บ้าง ราคาเปิดแล้วร่วงปิดราคาถูกกว่าเปิดเป็นแท่งแดงแท่งแดงบอกอะไรได้บ้างไส้เทียนบอกอะไรบ้างครั้งหน้าโชคจะมาลง detail ฟังไว้ใหม่นะ โชคพยายามจะให้พี่เห็นภาพว่า ภาพรวมหลักให้มองขาหุ้นเป็นขาขึ้น และในขาขึ้นนั้นซ่อนสัญญาณอะไรในรูปแบบไหนที่จะทำขึ้น นึกออกใช่ไหมแล้วในขนาดยิงเขียวใหญ่ทำขึ้นบอกว่าทำขึ้นแล้วนะครับมีอีก5รูปแบบเป็นยังไงในลักษณะขึ้นหรือซ่อนขึ้นแต่ทำลงก็ได้ และ ใน5นั้นมันจะซ่อนอีกว่าแท่งเขียวแดงที่มันทำขึ้นหรือทำลงนั้นมันซ่อนอารมณ์ตลาดอะไรไว้อารมณ์เจ้าอะไรไว้ซ่อนราคาอะไรไว้และกำลังมีเชิงในการหลอกล่ออะไรในอารมณ์ของแต่ละแท่ง